ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ Mommyteenew นะคะมาแจ้งข่าวดีสำหรับใครนะคะ ที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารรัฐนะคะ วันนี้คลังนะคะเขาได้ขอความร่วมมือไปยังธนาคารรัฐนะคะ เพื่อลดดอกเบี้ยให้ลูกหนี้เหลือ 0% นะคะเดี๋ยวเนื้อหาเขาเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะ นายกฤษดาจีนาวิจารณญานะคะปลัดกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่าเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้หารือร่วมกับสถาบันการเงินของรัฐนะคะในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนคนไทยระยะสั้นให้เห็นผลภายใน 6 เดือนตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายมานะคะโดยทั้งนี้นะคะกระทรวงการคลังได้สั่งการให้แบงก์รัฐพิจารณาช่วยประชาชนในเรื่องลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ 0% จนถึงช่วงปลายปีนี้ซึ่งจะดูแลในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเช่นร้านอาหารการท่องเที่ยวเป็นต้นนะคะโดยได้ให้แบงก์รัฐกลับไปเตรียมแนวทางเพื่อหาข้อสรุปในการออกมาตรการช่วยเหลือก่อนว่าจะสามารถทำได้มากน้อยเพียงใดและส่งเรื่องกลับมาที่คลังภายในสัปดาห์นี้นะคะ โดยที่ผ่านมาแบงก์รัฐเขาก็ได้มีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วค่ะแต่ก็จะมีบางแบงก์ที่อาจช่วยเหลือประชาชนได้เพิ่มเติมซึ่งตอนนี้นะคะมี1แบงก์แล้วที่ส่งเรื่องกลับมาให้เราโดยเสนอช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบด้วยการลดดอกเบี้ยเหลือ 0.01% จนถึงปลายปีนี้ซึ่งที่นายกสั่งลดดอกเบี้ยนั้นเราก็จะดูตามคุณภาพของลูกหนี้และกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะโดยจะลดดอกเบี้ยให้ทั้งผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลรวมทั้งบุคคลธรรมดาด้วยค่ะโดยการลดดอกเบี้ยดังกล่าวไม่ได้ของงบประมาณชดเชยจากรัฐบาลหากได้ข้อสรุปแล้วแบงก์รัฐก็ดำเนินการได้เลยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งนะคะที่คลังกำลังขอความร่วมมือไปยังรัฐบาลรัฐจริงๆ คลังเนี่ยอยากให้ลด 0% เลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเขาก็ไม่สามารถไปสั่งการได้ขนาดเขาก็เลยขอความร่วมมือนะคะให้แบงก์รัฐเนี่ยกลับไปทำนโยบายกันมาไปคิดกันมาว่าสามารถที่จะช่วยนะคะลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ได้แค่ไหนให้ส่งเรื่องมาที่คลังอีกทีหนึ่งนะคะอ้าวเดี๋ยวยังไงนะคะพอสรุปแล้วธนาคารแต่ละที่นะคะจะลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะจะได้ 0% ทุกธนาคารหรือไม่นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะมามี่ทีทองนะคะเดี๋ยวยังไง Mommyteenew จะมาแจ้งข่าวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ